โอ้
น้ำอัดลมทำให้เราไม่สูงค่ะ เอ๊ะ แล้วมันหมดอายุก็มีความจำเป็น ต้องกินปลาสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ทำไมถึงชอบขนมที่มีสีสันสวยๆแบบนี้ล่ะคะ เพราะว่ามันอร่อยหรือว่ามันสวยนะคะ
โห
น่ากินจังเลย
น่ากินจังเลย โห เริ่มชิ้นไหนดีอ่ะ เอาอันไหนเนี่ย นี่ก็แล้วกัน
ไม่เอาครับ
กินไม่ออกแล้ว จะเริ่มกินอันไหนดี
เยลลี่ลูกตาแล้วมัชเมลโล่แล้วก็เยลลี่ครับ
หนูหยิบเยลลี่ลูกตา มัชเมลโล่เยลลี่กับเยลลี่ค่ะ
เพราะผมชอบกินทุกวันนะ
ชอบกินค่ะ อยากกิน มันเหนียวเหนียวอ่ะ มันเหนียวเหนียวแล้วทำให้แบบเคี้ยวแบบอร่อยอะค่ะ
มันหนึ่งมันมีความเปรี้ยวๆหวานๆนิดหนึ่งครับ
ก็ไม่ได้บ่อยมากอะ
บางวันครับ วันละสัปดาห์
แต่บางทีมันอดอั้นใจไม่ไหวก็กินเป็นบุฟเฟ่ต์ยักษ์เลยก็เพราะมันอร่อย <laughs>
เฉพาะเยลลี่ผมกินทุกวันนะครับ
ก็ชอบอยู่แม่ให้กิน บางครั้งเฉยๆ
แอบซื้อบ้างครับ ตอนเด็กๆอยากกินอันน้ำอัดลมก็เลยแอบไปซื้อครับมันอดอย่างไม่ได้ครับ
ก็นานๆทีค่อยกินนะคะ
พ่อแม่ไม่ค่อยให้กินเท่าไหร่ครับ
รสชาติค่ะ
จากรสชาตินะครับ
ก็ไม่จริง
บางอัน ไม่อร่อยบางอันก็อร่อยมีครับ
แบบผลไม้ บางทีก็หนูชอบกินสลัด
แอปเปิ้ลสับปะรดมะม่วง ของที่มีประโยชน์มีต่อสุขภาพแต่ของไม่มีประโยชน์ไม่มีต่อสุขภาพครับ
ก็มี
มีแต่ขมสลัด ถ้าตอนเด็กๆนะกินสับปะรดแล้วมันแสบลิ้น
บางทีหนูก็ไม่ชอบกิน ก็มี
แต่กินไม่ได้เลยกินเยอะไม่ได้สับปะรด แล้วก็แตงโมไม่อร่อยผมไม่ชอบกินครับ เคยกินมาแล้วครั้งเดียวถุยทิ้งครับ เหมือนอยากกินมากอะ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ
ทายถูกไหมคะว่าพี่แววมาแบบนี้ใส่เสื้อสีขาวๆแบบนี้พี่แววทำอาชีพอะไร มีให้เลือก ข้อ1เป็นคุณครู ข้อ2เป็นนักโภชนาการที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารค่ะ
นักโภชนาการเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
เก่งมากเลย เคยได้ยินอาชีพนี้มาก่อนไหมคะ
ก็เคยอยู่
ไม่ค่อยเคยครับ
อาชีพของพี่แววนะคะ ก็คือจะแนะนำคนนะคะว่าคนไม่สบายหรือควรจะกินอะไรให้ดีต่อสุขภาพ โอ้โห วันนี้เลือกขนมกันมาเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องกันตาเลือกอะไรมาบ้างคะเนี่ย
หนูเลือกเยลลี่ลูกตาลหนูเลือกเยลลี่ที่คล้ายๆพิซซ่า แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเยลลี่ อีกอันนึงก็เป็นมัชเมลโล่ค่ะ
อ๋อ ชอบเยลลี่ ทำไมถึงชอบขนมที่มีสีสันสวยๆแบบนี้ล่ะคะ เพราะว่ามันอร่อยหรือว่ามันสวยนะคะ
มันสวยครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยด้วยสวยด้วย แต่อยากจะบอกเลยนะคะว่าฝ่าที่เขาจะทำขนมให้เป็นสีแบบนี้นะคะ ดูสิคะว่าชิ้นนี้มีกี่สีคะ
มีประมาณ 3-4 สี
ใช่ค่ะ สีเหลือง สีส้มอ่อน ส้มแก่ แล้วก็สีแดง พวกสีพวกนี้เวลามาทำขนมนะคะ เขาก็จะใช้สีที่สังเคราะห์มา ไม่ใช่สีจากธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าหากวันนี้นะคะ น้องกันตาและน้องปิ้นนะคะ กินขนมที่มีสีมากอย่างนี้นะคะ วันนี้ตับกระไตก็เหนื่อยมากเลย เพราะว่าต้องขับสีออกไปจากร่างกายของเรา ถ้าเรากินอย่างนี้ไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ตับกระไตก็บอกเหนื่อยจังเลย พอเหนื่อยจังเลย พอเหนื่อยมากๆแล้วเขาก็จะไม่สบาย เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อขนมนะคะ อย่างแรกเลย ถ้ามีสีมากๆ นานๆครั้งถึงจะทานได้ค่ะ อย่างเช่น 2 อาทิตย์ทีนึง หรือว่าบางครั้งเป็นวันเกิด วันที่แบบวันพิเศษ เราถึงจะทานได้ เด็กๆที่กินขนมหวานเป็นประจำนะคะ น้ำตาลจะไปเกาะอยู่ตรงเคลือบฟัน เจ้าเชื้อโรคในปากก็จะออกมากินน้ำตาลตรงเคลือบฟัน จะทำให้ปากของเราเหม็นค่ะ บางครั้งถ้าเราจะทานขนมที่มีน้ำตาลแบบนี้นะคะ หลังจากทานแล้ว ถ้าเราไม่มีเวลาแปรงฟัน เราต้องดื่มอะไรตามเข้าไปคะ
น้ำ
เก่งมากเลย แต่ถ้าเราอยู่บ้านของเรา เรามีเวลานะคะ หลังจากทานขนมหวานแล้ว เราต้องแปรงฟันทุกครั้งค่ะ เอาละค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ สมมุติเราหยิบขนมหวานมา ถ้าหากว่าจะดื่มเครื่องดื่ม น้องปรินเลือกอะไรคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า น้องกันตาล่ะคะ
หนูก็เลือกน้ำเปล่าแต่บางทีน้ำหวานๆหน่อยแค่บางทีที่อยู่กับเพื่อนๆ
จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถดื่มน้ำหวานได้ แต่เด็กๆต้องรู้ก่อนนะว่า วันหนึ่งเด็กๆตั้งแต่อายุ 6 ขวบจนถึง 12 ปี กินน้ำตาลได้ วันละไม่เกินกี่ช้อนชา
หนูรู้ค่ะสี่
4 ช้อนชา ผู้ใหญ่กินได้กี่ช้อนชาคะ 6 ช้อนชาค่ะ น้องปิ้น จำง่ายๆอย่างนี้นะคะ เด็กๆถ้าผู้ใหญ่
4ช้อน
6 ช้อน
6ช้อนชา น้ำอัดลม1กระป๋อง มีน้ำตาลตั้ง8ช้อนชาถึง10ช้อนชา น้ำอัดลมก็จะมีสารที่เรียกว่าคาเฟอีน
หนูรู้ค่ะทำให้เรานอนไม่หลับ อยู่ในกาแฟด้วยค่ะ
นอกจากนอน ถูกต้องเลยค่ะอยู่ในกาแฟด้วยน้องปินคะน้องกันตาคะนอกจากทำให้เรานอนไม่หลับเราจะติดค่ะและน้องทั้งสองคนอยากสูงไหมคะอยากสูงไหมคะ
อยากสูงค่ะ
น้ำอัดลมทำให้เราไม่สูงค่ะ เพราะว่าน้ำอัดลมมีสารที่เรียกว่าฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสถ้ามีเข้ากินมากเกินไปเขาจะดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกของเราทำให้เราไม่สูงมากเกินแต่บางทีนะพี่แววก็แอบเห็นเด็กๆบางคนเขาชอบกินกรอบๆอย่างเช่นมันฝรั่งทอดขนมซองๆ อันนั้นนะคะถ้าจะทานนะคะเราต้องเลือกให้ดีเราต้องดูฉลากโภชนาการว่าอย่าให้มีความเค็มเยอะแล้วความเค็มที่อยู่ข้างซองก็จะเขียนว่าโซเดียมเพราะว่าความเค็มเนี่ยจะทำให้เราไม่สูงด้วยเหมือนกันตัวโซเดียมจะทำให้ไตทำงานหนักและความเค็มจะดึงแคลเซียมออกมาจากร่างกายของเราเหมือนคาเฟอีนเลยเราเคยไปเดินตามห้างสรรพสินค้ากับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ แล้วก็จะมีร้านไก่ทอด มีร้านเฟรนช์ฟราย ทายกันสิคะว่าเราควรกินฟาสต์ฟู้ดกันช่วงมื้อไหนมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือมื้อเย็นดีคะ
มื้อ กลางวันค่ะ
น้องปินว่าเช้าใช่ไหมคะเช้าก็ถูกต้องกลางวันก็ถูกต้องแต่ข้อที่ไม่ถูกต้องคือมื้อเย็นค่ะเพราะถ้าเรากินอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะจะมีทั้งโซเดียมความเค็มเยอะน้ำมันเยอะแป้งเยอะถ้าเรากินตอนเย็นนะคะเราก็จะไม่มีมื้อแก้ตัวไปออกกำลังกายถ้าจะกินฟาสต์ฟู้ดนานๆได้แต่ต้องกินมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันของทอดฟาสต์ฟู้ดนะคะเขาจะมีน้ำมันมากมีเกลือมากแต่เขาจะถูกขัดขวางไม่ให้เกลือกับน้ำมันเข้าสู่ร่างกายของเราเยอะๆด้วยการกินผักพร้อมกันถ้าเรากินไก่ทอดก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าช่วยสั่งสลัดให้หนูทานด้วยนะคะใยอาหารจะผักจะลดการดูดซึมของน้ำมันกับน้ำตาลไม่ให้เข้าสู่ในร่างกายของเราเยอะ
อุ้ยดูแล้วน่ากินจังเลย แต่ยังว่าครับน้องๆครับ พอได้รู้ถึงประโยชน์และโทษของอาหารแต่ละชนิดแล้วเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยจะกินอะไรทีนะครับจะต้องเลือกนะครับเพราะฉะนั้นกินอะไรที่มันง่ายๆกินอะไรที่มันหวานๆเค็มๆเนี่ยบางครั้งบางทีอาจสะท้อนถึงความไม่ใส่ใจต่อสุขภาพของเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าของดีที่อร่อยมันไม่มีจริงในโลกหรอกไม่จริงนะครับน้องๆของที่มันดีและดีต่อสุขภาพและดีต่อเราดีต่อโลกเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าต้องหามาให้เจอ และสำคัญก็คือว่าโภชนาการที่ดีนะครับน้องๆต้องมีความพอดีด้วย ไม่มีสารอาหารตัวไหนครับที่มันดีต่อร่างกายแล้วกินมากจนเกินไปแล้วจะดี ความดีที่สุดก็คือความพอดีในการกินนั่นเองแล้ววันนี้ครับเรามีโอกาสได้พบเจอกับนักโภชนาการอาชีพ ซึ่งจะมาแนะนำน้องๆนะครับที่มาออกรายการรวมถึงน้องๆทางบ้านด้วยว่าเด็กแต่ละวัยนั้นต้องการสารอาหารประเภทไหนมากน้อยแค่ไหน แล้วในแต่ละมื้อเนี่ยควรจะแบ่งกินอย่างไรไปฟังกันเลยครับ ไม่ได้อายุ 40 แล้ว กินไม่ได้ หวานเกิน
เด็กๆคะตอนนี้กี่โมงแล้วคะเนี่ย
4:55
โอ้โฮตอนช่วงนี้นะคะอยากจะถามจังเลยว่าทั้งน้องกันตาน้องปินได้ทานอาหารเช้ามาแล้วหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะ
เก่งมากเลยแล้วเวลาไปโรงเรียนเนี่ยอาหารเช้ากี่โมงคะเวลาไปโรงเรียน
5 โมงถึง 5:30ครับ
ตี 5:30เหรอคะอ๋อค่ะแล้วน้องกันตาอาหารเช้าทานกี่โมงคะ
อ๋อ ประมาณ 7-8 โมงค่ะ
สงสัยไหมคะว่าทำไมพี่แววมาถามเรื่องอาหารเช้าอาหารเช้าสำหรับเด็กนักเรียนนะคะอายุตั้งแต่6-12ปีมีความสำคัญมากเลยจะทำให้เวลาเราไปโรงเรียนนะคะเราจะมีพลังเราจะเข้าใจที่คุณครูสอนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยค่ะพอตื่นมาปุ๊บเนี่ยภายใน1-2ชั่วโมงต้องกินอาหารมื้อแรกเราเรียกว่าอาหารเช้าส่วนเด็กๆนะคะคล้ายกับผู้ใหญ่เหมือนกันพอตื่นมาแล้วนะคะภายใน1ชั่วโมงควรจะกินเป็นอาหารเช้าค่ะแล้วก็อาหารเช้าวันนี้ของน้องกันตาได้แก่อะไรคะ
ข้าวไข่เจียวค่ะ แล้วก็
ข้าวไข่เจียว
ขนมปัง แต่ไข่เจียวมันคันคอมากอะแบบมันเกินไปอะ
เกี๊ยวหมูกับแล้วก็ สาหร่าย
สาหร่าย
น้องก็กินไข่เจียวด้วย
ไข่เจียวด้วย
แต่ไม่คันคอเท่าไหร่
ก่อนอื่นเลยนะคะพี่แววต้องขอปรบมือให้ ทั้งสองคน ถึงแม้ไข่เจียวมันจะคัน <coughs> มันจะคันคอนะคะถึงแม้บางคนจะไม่คันคอแต่ว่าไข่เด็กๆทุกคนควรจะกินไข่วันละ1ฟองค่ะไข่วันละ1ฟองจะให้โปรตีน7กรัมโปรตีนนี้นะคะจะทำให้เด็กๆเสริมสร้างกล้ามเนื้อสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ในห้องเรียนของเราอาจจะใครมีคนเป็นหวัดด้วยใช่ไหมคะถ้าหากเรามีกินโปรตีนอย่างเพียงพอ สามารถป้องกันหวัดได้หรือถ้าเราเป็นหวัดแล้วก็เป็นไม่นานค่ะตอนเช้าควรมีไข่นะคะแล้วพออยู่ที่โรงเรียนแล้วช่วงกลางวันก่อนถึงกลางวันคุณครูให้ดื่มนมไหมคะ
ดื่มค่ะ แต่หนูไม่ค่อยชอบดื่มแบบที่เป็นนมวัว เพราะหนูผะอืดผะอมเกือบจะอาเจียนแล้วค่ะ
แล้วดื่มนมอื่นๆได้ไหมคะที่ไม่ใช่นมวัวค่ะ
ดื่มนมได้ทุกชนิดเลยไม่แต่นมเมจิกนมวัวนมแกะยังได้
คือเด็กๆวันหนึ่งนะคะกินไข่วันละ1ฟองอย่างน้อย1ฟองกินได้2ฟองแต่มื้อแรกเนี่ยต้องกินไข่1ฟองนะคะแล้วในระหว่างวันให้ดื่มนมเป็นประจำนะคะจะนมวัวก็ได้นมถั่วเหลืองก็ได้นะคะวันละ1-2กล่องให้แบ่งช่วงกันกินนะคะแต่ว่าเวลาดื่มนมนะคะมีข้อห้ามอย่างเดียวค่ะไม่ควรเป็นนมหวานๆอย่างเช่นนมช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่นมกล้วยหอมให้เป็นนมจืดเท่านั้นค่ะทีนี้กลางวันหิวแล้วกลางวันหิวแล้วถ้าเป็นมื้อกลางวันเด็กๆควรจะกินอะไรบ้างคะ
ข้าว บางทีก็น้ำซุป น้ำซุปที่มีผักค่ะ หนูชอบ
น้องกันตาพูดมาถูกใจพี่แววมากเลยค่ะกลางวันนะคะมีข้าวก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะแต่ยังไงก็ต้องมีผักทุกมื้อตอนเช้าเราทำไข่เจียวใส่ผักกลางวันน้ำซุปมีผักใส่แครอทอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วพวกหมูไก่กุ้งปลาแต่ใน1วันควรจะกินผลไม้ให้มี2สีกล้วยเปลือกสีเหลือง
กล้วย มะม่วงสาลี่ สาลี่
เนื้อที่สีส้มๆมะม่วง มะละกอเป็นสีส้มสีเหลืองนะคะสีขาวคือสาลี่สตรอเบอรี่สีแดงเห็นไหมเราได้กินถ้าหากเรากินหลากหลายชนิดนะคะเราได้3สีจำไว้เลยนะคะว่าวิตามินในผลไม้แต่ละชนิดจะแตกต่างกันเราควรกินหลายๆอย่างค่ะและพอตอนนี้มาถึงตอนเย็นแล้วค่ะมื้อเย็นตอนนี้นะคะพี่แววขอแนะนำนะคะใน1วันตอนเช้ากินไข่ กลางวันกินหมูตอนเย็นต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่แตกต่างกันเด็กๆคะยกมือขวาขึ้นยกมือขวามาให้พี่แววดูดูมือขวามือขวาเด็กๆรู้ไหมคะว่าเราควรกินปลาขนาดไหนปลานะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่หลายขวบนะคะจะต้องกินปลาชิ้นขนาดเท่าฝ่ามือฝ่ามือตรงนี้เลยนะคะ
ถ้าเป็นเด็กล่ะคะ
ถ้าเป็นเด็กก็เท่าฝ่ามือของเด็กค่ะต้องกินปลาสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเพราะว่าปลาจะทำให้เราฉลาดปลาจะมีไขมันที่เรียกว่าโอเมก้า โอเมก้าอะไร
369
ใช่ค่ะแต่ในปลาจะมีเน้นมีอะไรโอเมก้าอะไรคะ
3
เสริมสร้างเซลล์สมองฉลาดฉลาดบางวันทานทอดได้แต่มี2วันในอาทิตย์หนึ่งต้องกินไม่ทอดอย่างเช่นปลาต้มปลานึ่งปลาย่างหรือปลากริลเพราะว่าโอเมก้า3ถ้าเราไปทอดนะคะโอเมก้า3น้ำมันที่ดีในต่อร่างกายของเราจะออกไปกับน้ำมันที่ใช้ทอดทุกๆมื้อเราจะต้องมีผักเสมอ ผักและผลไม้ถ้าผลไม้2สีผักอีก2สีวันหนึ่งเราก็จะได้ผักและผลไม้ถึง4 สีแล้วมาทวนกันนะคะตอนเช้ามีไข่1ฟองตอนมีผักอยู่ด้วยตอนกลางวันอยู่ที่โรงเรียนจะเป็นหมูไก่ก็ได้ค่ะแล้วก็มีผักอยู่ด้วยพอตอนเย็นจะเป็นเนื้อสัตว์อะไรก็จะเป็นปลาหรือเป็นหมูไก่ซ้ำกันแต่ไม่ควรจะซ้ำชนิดกับมื้อกลางวันแต่แต่ละมื้อเนื้อสัตว์ก็แตกต่างกันเพราะโปรตีนจะทำให้เราแข็งแรงและอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งว่าอย่าลืมซื้อผักมานะคะวันนี้กินผักคะน้าพรุ่งนี้กินผักกวางตุ้งหรือกินผักที่เราชอบสลับกันค่ะ
สี่สี
จริง ๆ แล้วในช่วงวัยเรียนเนี่ยนะครับตั้งแต่ 6 ขวบถึงประมาณ 11-12 ขวบนะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ๆ เพราะร่างกายกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่น ก่อนที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่โตอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับช่วงเวลานี้ครับจึงจำเป็นที่ต้องมีพลังงานและสารอาหารที่เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตนั่นเองครับโอ้โหเพราะฉะนั้นการทานอาหารให้ครบทุกหมู่ในปริมาณที่เพียงพอนะมีความสำคัญมาก ๆ เลยทีเดียวสำหรับน้องๆวัยนี้นะครับที่เริ่มที่จะโตมากพอที่จะเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วซื้ออาหารกลับมากินที่บ้านเนี่ยนะครับ ซึ่งนอกจากจะดูป้ายราคานะครับ ป้ายที่อยู่บนภาชนะบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับที่บอกว่ามีสารอาหารอะไรมากน้อยแค่ไหนข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยครับสำคัญมากต้องดูนะครับน้องๆ และสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของวันผลิตวันหมดอายุนั่นเอง มันจะมี expiration date นะครับมี production หรือว่ามี best before มันบางทีตัวอักษรนี่มันงงงไปหมดเลย เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับให้มืออาชีพเขาอธิบายดีกว่า
เคยเห็นค่ะ
มีไขมันมีแคลเซียมแล้วก็โซเดียมแล้วก็น้ำตาลนะ
ก็ต้องดูฉลากก่อนทุกครั้งค่ะ
ไม่ซื้อครับ
ก็ไม่ควร แต่ทุกครั้งที่คุณยายแบบพอซื้อมาเห็นฉลากแล้วบอกให้รีบกินให้มันไปเน่าในท้อง
ท้องเสีย ท้องผูก
ท้องบูดท้องเสีย
แต่ไงก็ไปซื้อเลยครับเดี๋ยวถ้าเราอยากกินพรุ่งนี้เรามันเสีย
ถ้าเป็นไปได้ถ้าหนูประหยัดตังค์หนูก็เอาวันที่ใกล้จะหมดอายุแล้วที่มันลดราคา แต่บางครั้งก็กินแบบราคาปกติดีกว่าค่ะ เพราะบางทีมันกินค้างคาเอาไว้มันก็วันรุ่งขึ้นพอมันหมดอายุก็ไม่อร่อยละ
เด็กๆคะเคยไปเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตกับคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมคะ
เคยค่ะ
เคยครับ
ถ้าเราเลือกซื้อของเราเลือกกันยังไงอะคะอย่างแรกคือชอบอย่างนี้ก่อนสมมุติเราเดินเดินไปเดินไปพอเห็นของปุ๊บเราก็หยิบมาให้คุณพ่อคุณแม่หยิบหรือว่าหยิบเองคะ
หนูหยิบเองแล้วก็มาดูฉลาก
แล้วก็มาดูเองเหมือนกันนะเราจะฉลาด
แล้วเราดูอย่างแรกดูราคาก่อนไหมคะ
หนูดูราคาก่อน แต่บางทีหนูก็ดูฉลากหมดอายุก่อน
ค่ะ
บางทีไม่ค่อยดูฉลากเท่าไหร่ครับ
แต่จริงๆแล้ว
แต่ดูราคา
ดูเราควรดูหลากหลายอย่างอย่างแรกคือดูราคาก็ถูกต้องนะคะแต่พอเราตัดสินใจแล้วมีให้เลือกหลายอย่างบน shelf หรือบนชั้นของซูเปอร์มาร์เก็ตพอเราหยิบขึ้นมาปุ๊บเราต้องมาดูก่อนหันมาดูข้างหลังก่อนนะคะว่าฉลากเขาเขียนว่า
Nutrition Facts
Nutrition Facts ใช่ค่ะมาดูว่าเขามีสารอาหารอะไรพอเราดู Nutrition Facts หรือว่าเขาจะบอกว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่มีโซเดียมเท่าไหร่มีไขมันเท่าไหร่แต่เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะว่าเด็กๆไม่ควรกินน้ำตาลเกินวันละ
4ช้อนชาค่ะ
4ช้อนชาและ4ช้อนชานั้นมันมีกี่กรัม1ช้อนชามี4กรัมเอา4คูณ4มาก็ได้เท่ากับ16กรัมหลังจากเราตัดสินใจแล้วล่ะว่าอันนี้ราคาก็โอเคกล่องก็ดีนะไม่บุบดูผลิตใหม่ๆเอ๊ะแล้วมันหมดอายุก็มีความจำเป็นเขาจะมีเขียน2แบบ expire date ก็คือว่าหมดอายุวันที่1มกราคม 2566ค่ะ
หรือว่า best before BB
หรือ best before ถ้าหากเป็น expire date นะคะเรายังสามารถกินได้ถึงวันที่ที่เขาบอกสมมติวันนี้เป็นที่1นะคะเรากินวันนี้ไม่อันตรายแต่หลังจากวันที่1อาจจะมีอันตราย
แต่หลังจากเที่ยงคืน
ใช่ค่ะแต่เราก็คงไม่ต้องเป๊ะว่าต้องรอถึงเที่ยงคืนนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็กินเลยแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วนะคะเราต้องตัดใจเอาไปให้หมาแมวก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเชื้อโรคที่เขาถูกควบคุมไว้ค่ะจะถูกปล่อยออกมาในกล่องกินไปแล้วหมาแมวก็อาจจะท้องเสียอันที่2เป็น best before best before ว่ากินก่อนวันที่นี้นะ best before 2 มกราคม 2566 พอเราไปเจอปุ๊บเนี่ยกินเลย สิ่งแรกคือ best before วันนี้วันที่ 2 ปุ๊บน้องกินเลย แต่ปรากฏว่าเราไม่เห็นวันที่ 2 วันที่ 3 ถ้าเขียนว่า best before สามารถกินได้อีกประมาณ 2 วันค่ะ
เพราะว่า Best Before ก็กินตอนวันนี้ดีกว่า
กินตอนวันนี้ดีกว่าเพราะมันจะสดใหม่อร่อย แต่จะไม่เป็นโทษในร่างกายของเรา แต่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งสองคนต้องจำไว้เลยนะคะว่ากล่องจะเขียนว่าหมดอายุเมื่อไหร่ก็ตาม แต่เราต้องคอยสังเกตดู เขาบอกว่าหมดอายุปีหน้า แต่พอเราเปิดมาใส่จาน เอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นแปลกๆทำไมมีกลิ่นหืนทำไมสีมันเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่ากล่องจะระบุไว้ว่ายังไม่หมดอายุก็ห้ามกิน เพราะสีมันแตกต่างไป อาจจะเป็นเพราะการเก็บ ร้านค้าก็อาจจะโดนแดดส่องหรือมีความร้อน การที่เราจะเลือกซื้ออาหารนะคะ ซื้อมาแล้วที่บ้าน เวลาจะกิน อย่าเพิ่งแบบว่าดูทีวีไปแล้วก็กินไป ดูทีวีไปแล้วกินไปเพลิน ต้องมองก่อนเสมอว่าของในกล่องนั้นมีกลิ่นและสีที่แตกต่างไปหรือไม่ นอกจากการดูวันหมดอายุด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้ครับก็คือสาระที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับฉลากที่อยู่บนภาชนะบรรจุภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์ต่างๆของอาหารที่เราเลือกซื้อเลือกกินกันนั่นเองนะครับน้องๆรวมถึงเราได้เรียนรู้นะครับว่าในช่วงวัยของน้องๆเนี่ยนะครับต้องการอาหารประเภทไหนมากน้อยแค่ไหนและแต่ละช่วงเวลาของวันเนี่ยควรจะกินอะไรก็หวังว่าความรู้ที่ได้จากรายการในวันนี้นะครับน้องๆจะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อทำให้ร่างกายของเรานั้นเติบโตได้อย่างสมบูรณ์เพื่อที่จะพร้อมรับมือกับภัยคุกคามโดยเฉพาะเชื้อโรคต่างๆที่อาจจะเข้ามากระทบกับชีวิตเราในอนาคตได้ครับมาเลยเชื้อโรคฉันแข็งแรงมาก <laughs> ประมาณนั้นนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการรู้สู้ภัย Kids Survival เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้พี่เต้และทีมงานสวัสดีครับ หาอะไรกินดีกว่าอีกแล้ว